ทหารอินเดียสังหาร หกร้อยหกสิบหกไม่สามารถขอให้ภรรยาของฉันกินผักดองได้ จะพูดอะไรอีกในฐานะที่ฉันชั่วร้ายฉันต้องทำตัวเลวร้ายฉวยโอกาสจากมัน ถ้ายังไม่พอจะต้องมีถั่วลิสงสองเม็ดป้ายป้าย กินถั่วลิสงไปสองเม็ดแล้วต้องกินผักดองหนึ่งห่อเพื่อล้างคอใช่ไหมจริงเหรองั้นรีบเอามาห่อหนึ่งเลยได้เลยแถมไข่อีกฟองกินไข่น้อย แม้ว่าเพื่อนร่วมทีมจะหลับไปเพราะอิ่มแต่ฉันก็ยังอยากจะบอกว่า ลูน่าจิ๋วกินไข่ของฉันไปกินไข่ของฉันไม่กินไข่ ฉันไม่ใช่ทหารเก่า ไปไปไม่ใช่ฉันยอมแพ้แล้วศัตรูที่ได้เปรียบเรื่องความสูงและตำแหน่งโชคร้ายเริ่มเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการบินแล้วศัตรูมาโจมตีเอง ป้าย วันนี้ก็ต้องกินถั่วลิสงเม็ดหนึ่งกินกิน กินข้าวแล้วยังไม่ไปอีกเหรองั้นให้รางวัลเป็นถั่วลิสงเม็ดหนึ่งแล้วกัน กิน ไป ด้วยหน้าตาแบบนี้หน้าต้องแดงไม่ก็ม่วง โจมตีอีกสักสองทีเพิ่มระดับความแดงฉันรู้สึกได้เลยว่าหน้าศัตรูกำลังร้อนเผา โอ้ ทำไมที่นี่ถึงมีกลิ่นเท้าต้องดมสักหน่อย หกล้านหกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกความหมายของการอยู่ใกล้คืออะไร ทำไปทำมาก็ไม่หนีไปไหนยังมาดักเราอยู่อีกก็แค่ทิ้งระเบิดไปสองลูกเอง จะพูดอะไรอีกเพื่อนให้ต่อหางไปอย่างไร้ความยับยั้งชั่งใจ ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง หนีไปแล้วนมหนีไปแล้วพวกเขาไม่ไล่ตามมาต้องดูอีกครั้ง หกร้อยหกสิบหกทักทายศัตรูด้วยนั่นไม่ใช่การทำให้ตกใจเหรอ แอบดูหน่อย หกร้อยหกสิบหกคนเต็มยศตัวใหญ่ขนาดนี้มาทำตัวเป็นหนูที่นี่ อย่าทำตัวเป็นหนูต้องให้รางวัลด้วยไข่ พูดตรงๆนะ หกร้อยหกสิบหกกินรวดเดียว เกือบตาย จะกินยาโดยไม่รายงาน ต้องทิ้งระเบิดใส่ ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง พวกเขายืนอยู่ที่ประตูหลังตลอด ฉันจะเข้าไปทางประตูหน้า ต้องให้เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ไม่ใช่สาวหมาแดง พี่อยู่ข้างหน้า ดูข้างหลังสิ ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง หกร้อยหกสิบหก ทำไมถึงแดง ไม่รู้ว่าหมาแดงเป็นหมาป่าหรือเปล่า แต่เขาแดงแล้ว รับการโจมตีของฉันไป ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง ฉันพิชิตทั้งเกมแล้ว ถูกขังอยู่ที่นี่ ชอบกินผักดองมากเหรอ จัดให้ไม่จำกัด คนเต็มยศที่โจมตีก่อนเริ่มกินผักดอง เริ่มจัดให้อย่างไม่จำกัดแล้ว ให้ไข่ก่อน ไข่ไร้เทียมทาน ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง เตรียมทางหนีทีไล่ให้ดี แล้วให้คนเต็มยศกินผักดองอีกครั้ง ห้ามโดนทิ้งระเบิด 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 ไข่ไร้เทียมทาน ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง ถ้าโดนทิ้งระเบิดก็พักไป หรือไม่ก็ใช้การหลบหนีอย่างรวดเร็ว วิ่งหนี ติดอาวุธให้กับเวียรอน เจาะช่อง หน้าต่าง หนีไปแล้วเพื่อน หนีไปแล้ว ทิ้งระเบิดแล้วยังเข้า safe zone ได้อีก พวกเขากำลังสู้กันที่ศูนย์ควบคุม สบายจริงๆทะเลาะกันที่ห้องของผู้บริหารโดยไม่รายงาน ต้องทิ้งระเบิดใส่ แปลงร่างหุ่นยนต์ แปลงร่างหุ่นยนต์ ให้ไข่ก่อน แล้วก็ให้ผักดองหนึ่งห่อ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว ไข่ไร้เทียมทาน ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง ไม่กลัวเหรอ อย่ามองคนอื่นสบาย รบกวนมากแค่ไหน ทอดไข่ในหม้อ ฟรีหัวของคุณไหม ไม่ต้องกังวลเลย ฉันมี หนีไปแล้วเพื่อน หนีไปแล้ว ฉันคิดว่าหมาแดงยังกินไม่อิ่ม ยังกล้าเดินเตร็ดเตร่ จะพูดอะไรอีกเพื่อน เอาน้ำเลือดไป ล็อกตำแหน่งศัตรูแล้ว ต้องให้รางวัลเป็นอาหารเช้า ไข่ไร้เทียมทาน ทำไมฉันถึงถูกทิ้งระเบิดบ่อยจัง ทำให้เกิดช่องทางแล้ว รู้สึกว่าหมาแดงตัวนี้แดงทั่วถึง สำเร็จ ไม่ใช่ ทำไมหมาแดงตัวนี้อีกแล้ว จะพูดอะไรอีก ให้รางวัลเป็นถั่วลิสงสองเม็ด ผี ผี หนีไปแล้วเพื่อน หนีไปแล้ว เสร็จแล้ว ถ้าไม่ ฉันถามคุณดูเอง